ลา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  สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีนะคะทุกคนลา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 อยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกัน ลาลาลา อารมณ์ดีอะไรจ้ากากา โอ้ยคุณแม่อารมณ์ดีสิคะก็วันนี้ช่องคุณแม่ประสบความสำเร็จครบ1 ปีแล้วเย้
อู้ดีใจด้วยนะครับคุณแม่กากาความจำดีจังเลย
จ้า ดีใจจังเลย จ้าคนเราความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะจ้า เอ้ยค่ะคุณแม่ วันนี้แม่ก็มีนิทานมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมเย้ ไปฟังด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
อุ้ยฟังครับฟังครับ
นิทานอะไรคะคุณแม่ นิทาน เต่ากับกระต่ายจ้า อุ๊ย เป็นยังไงคะ ก็เต่า พยายามจนประสบความสำเร็จนะสิคะ อุ๊ย อยากฟังจังเลยค่ะ จ้าไปฟังกันเลยจ้า กระต่าย จอมขี้อวด กระต่าย อวดไปทั่วชอบอวดกับสัตว์ทุกตัวว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้วิ่งเก่งสุดในป่า แต่สัตว์ทุกตัวไม่ชอบกระต่ายหรอกนะจ๊ะ โอ๊ยเจ้ากระต่ายน่ะมาอวดอีกแล้ว นั่นน่ะสิอุ๊ยอวดตลอดเลยชอบแกล้งพวกเราแล้วก็อวดว่าตัวเองน่ะเก่งวิ่งแข่งเก่งที่สุดในป่าไม่ชอบเลยเนาะทำไมเป็น อะไรที่แบบนี้นั่นน่ะสิ ฉันเก่งสุดพวกเธออย่า เลยนะ ฉันน่ะเก่งสุดวิ่งเก่ง ดีใจจังเลย วันหนึ่งเจ้าเต่าเดินเข้าไปในป่า เฮ้ยเจ้าเต่าเฮ้ยเจ้าเต่าตุ้มเตี้ยมเฮ้ยวิ่งแข่งกับฉันไหมเจ้าเต่า
เอออะไรเนาะ
นี่ไอ้เจ้าเต่าตุ้มเตี้ยม วิ่งแข่งกับฉันมา ฉันน่ะวิ่งเก่งสุดในป่าจนไม่มีใครจะมากล้าแข่งกับฉันแล้วนะ ฉันน่ะเก่งสุด
เออได้สิวิ่งแข่งไปถึงไหนล่ะ
โน่นไปถึงตรงนั้นน่ะ แค่ตรงนั้นน่ะแกก็วิ่งไม่ชนะฉันแล้ว ฉันให้ต่อเลย แกวิ่งไปก่อนฉันละ เพราะว่าฉันน่ะวิ่งเก่ง แถมนี่ไม่มีใครชนะฉันอยู่แล้วยิ่งตุ้มเตี้ยมอย่างแกเนี่ยโอ้ยฉันต่อให้แล้ว
ได้ได้ มาแข่งกันเลย
อุ้ยเจ้าเต่าจะแข่งกับเจ้ากระต่ายจริงๆนะเหรอกระต่ายมันวิ่งเก่งมากเลยนะ
ฉันไม่กลัวหรอกนะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่นเซ
นุ้ยขอให้ชนะนะเจ้าเต่าพวกเราทุกตัวจะเชียร์
ขอบใจนะ
ขอให้ชนะจะได้ นี่สบคำประมาทของไอ้เจ้ากระต่ายสักทีชอบดูถูกคนอื่นเขานั่นน่ะสิวิพวกเธอคอยดูกันฉันจะชนะ เจ้าเต่าก็ได้เดินไป เดินไปช้าๆ แบบไม่หยุดพัก แต่กระต่ายก็วิ่งนำหน้าไปไกล เจ้ากระต่าย วิ่งไปไกลมาก มองจนสุดลูกหูลูกตา แทบจะไม่เห็นเจ้าเต่า เจ้าเต่าก็ตุ้มเตี้ยม เดินไปช้าๆ เจ้ากระต่าย ก็เลย ประมาท โอ้ยเจ้าเต่าเอ้ยนอนอยู่ตั้งไกลงั้นของงีบสักพักแล้วกัน ขอหลับสักพัก ตื่นมา ก็คงยังจะชนะเราไม่ได้หรอก เพราะมันยังต้มเตี้ยมอยู่ตั้งไกล ขอนอนพักสักเงียบ ตื่นมาจะได้วิ่งแข่งชนะไอ้เจ้าเต่าต้มเตี้ยม โอ้ยขอนอนสักพักนะ ให้เหนื่อยจังเลยโอ้ย เจ้าเต่า ก็ได้เดินไป เดินไปเรื่อยๆ
โอ้เส้นชัย ก็ไกลนะ แต่เราก็ต้องไปให้ถึง เราจะต้องมุ่งมั่น ตั้งใจในความพยายามของเรา ความพยายามที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น เราจะท้อไม่ได้ เราจะต้อง เอาชนะให้ได้ ยิ่งเจ้ากระต่ายประมาทอย่างนี้ เราก็จะต้องยิ่งพยายามให้ได้ที่สุด เราจะไม่หยุดพักเราจะไม่ท้อ สู้ต่อไป
โอ้ยเจ้าเต่าเจ้าเต่าอุ้ยเจ้าเต่ามาแล้วนั่นไงนั่นไงว้าวนั่นน่ะสิอุ้ยเจ้าเต่าอุ้ยเจ้าเต่าวิ่งมาแล้วถึงจะท่วมเตี้ยมแต่มาเรื่อยๆโหเจ้าเต่าอุ้ยเกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว นี่เหมือนกันนะอุ้ยเจ้ เต่าอุ๊ยไอ้เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายขี้อวดมันไปนอนหลับแล้ว เจ้าเต่าอุ้ยเร็วๆสู้ๆเจ้าเต่าขอให้ชนะเจ้ากระต่ายนะจ๊ะอุ้ยมาแล้วมาแล้วเย้ เจ้าเต่า เดินไปเรื่อย ฝูงสัตว์ทุกตัว ก็ต่างพากันเชียร์เจ้าเต่า ให้ชนะเจ้ากระต่าย อีเจ้าเต่าดีจังเลยดีจังเลยไปเลยไปเลยเย้ เจ้าเต่า ไปเลยสู้ๆนะ
โอ้เหนื่อยจังเลย โอ้ยใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเราท้อไม่ได้
ไปเลยเจ้าเต่าขอให้ชนะนะ เร็วเร็วเร็ว
ขอบใจนะ ฉันจะต้องชนะ ฉันจะต้องสู้ ฉันจะต้องไม่ยอมแพ้ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วฉันจะต้องสู้ฉันจะต้องสู้
เจ้าเต่าก็ได้เดินไปเรื่อย ด้วยความมุ่งมั่นอดทน
ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ฉันจะต้องสู้ เจ้าเต่าโอ้เจ้าเต่าเก่งมากเลยเกือบถึงเส้นชัยแล้ว
โอ้ยนั่นน่ะสิความพยายามของเจ้าเต่าเยี่ยมเลยพวกเราดูสิ โอ้เกือบถึงเส้นชัยแล้ว
โอ้ เราจะต้องสู้จะต้องถึงเส้นชัยให้ได้
โอ้เจ้าเต่าอุ้ยเจ้าเต่าจะชนะเจ้ากระต่ายแล้วเจ้ากระต่ายมัวแต่นอนหลับ เพราะความประมาทของมันนั่นเองจะต้องแพ้เต่าแน่นอนอุ้ยใช่นะสิพวกเราดูเจ้าเต่าจะเข้าเส้นชัยแล้วเย้ โอ้สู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 ้เย้ พวกเราเป็นกำลังใจให้เจ้าเต่านะโอ้ยเจ้าเต่าเก่งจังเลยเจ้าเต่าจะเข้าเส้นชัยแล้ว เจ้ากระต่ายที่เผลอหลับก็จะต้องตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเชียร์ กันดังรั่นสนั่น อะไรนะ อ๋อเจ้าเต่าจะเข้าเส้นชัยแล้วเหรอโอ้ยเราจะต้องวิ่งเร่งไปสปีดให้เข้าเส้นชัยก่อนเจ้าเต่าแน่นอน วิ่งไปแล้ว เจ้าเต่าก็ได้เข้าเส้นชัย เย้ ฝูงสัตว์ทุกตัวต่างดีใจกันใหญ่เย้ดีจังเลยเย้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 เจ้าเต่าเข้าเส้นชัยแล้วเจ้ากระต่าย ที่วิ่งไปจนสุดชีวิตแต่ก็ไม่ชนะเรานะคะเพราะเจ้าเต่าได้เข้าเส้นชัยแล้วเย้ เต่าชนะ ดีใจจังเลยเย้เย้เย้ เจ้ากระต่าย ก็ได้อับอาย โอ้ยเราแพ้เจ้าเต่าแล้วเนี่ย โอ้ไม่นะ โอ้ เราแพ้ได้ยังไง ไอ้เจ้าเต่าต้วมเต็ม โอ้ยน่าอับอายจังเลย เจ้ากระต่ายเจ้าแพ้แล้ว อย่ามาขี้อวดอ้ออีกนะ เอ้ยนี่เป็นไปได้ยังไงเนี่ยฉันแพ้ได้ยังไง ฉันไม่น่าประมาทเลย ประมาทไม่ดีอย่างนี้นี่เอง โมโหเลย เจ้าเต่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆโอ้ยเจ้าเต่าพยายามจนเข้าเส้นชัยได้เก่งที่สุดเลยโอ้ยเจ้าเต่าเป็นฮีโร่สุดยอดเลยนั่นน่ะสิเย้ เป็นไงคะเด็กๆความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะจ๊ะถ้าเราไม่ประมาทเราก็จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขและก็ชนะในที่สุดดีจังเลยค่ะคุณแม่ ความพยายามดีอย่างนี้นี่เอง ประมาทก็ไม่ดีใช่ไหมจ๊ะเราควรเอาอย่างใครคะ อุ๊ยเอาอย่างเต่าสิคะ เอาพยายาม ดีจังเลย กระต่ายไม่ดีกระต่ายประมาทเราไม่ควรใช้ชีวิตแบบประมาทใช่ไหมครับคุณแม่ใช่จ้าเราควรใช้ชีวิต แบบ ให้ สมบูรณ์คือพยายามไม่ประมาท แล้วก็ไม่ควรดูถูกคนอื่นเขานะจ๊ะ ค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายลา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 เย้